สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TANIN Podcast วันนี้เรามีข่าวใหญ่แบบใหญ่มากๆ ที่ทั้งโลกจับตาอยู่ตอนนี้ และมันเพิ่งเกิดเมื่อคืนนี้แบบสดๆ ร้อนๆ ในสหรัฐอเมริกา มีหลายคนส่งข้อความมาถามว่าสหรัฐเปิดประเทศแล้วจริงไหม พนักงานรัฐได้เงินยัง สนามบินกลับมาปกติหรือยัง เพราะช่วงนี้ข่าวมันเยอะมาก สับสนไปหมด โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเคลียร์ให้ชัดในคลิปนี้ เมื่อคืนวันที่ 10 พฤศจิกายน 2025 สำนักข่าว Reuters รายงานว่า วุฒิสภาสหรัฐโหวตผ่านร่างกฎหมาย เพื่อยุติการชัตดาวน์คะแนน 60-40 ส่งต่อไปที่สภาผู้แทนราษฎร และถ้าผ่านทั้งหมดก็ต้องรอโดนัลด์ทรัมป์เซ็น ซึ่งคำถามสำคัญที่สุดคือ แบบนี้เท่ากับเปิดประเทศแล้วหรือยัง คำตอบตรงๆ คือ ยังครับ ยังไม่เปิดเต็มระบบ วันนี้ผมจะเล่าให้แบบเข้าใจง่าย ว่าเกิดอะไรขึ้นจริง อะไรเปิดแล้ว อะไรยังไม่เปิด ใครเดือดร้อน ใครได้ประโยชน์ และมันกระทบโลกรวมถึงไทยยังไง ผมจะอิงข้อมูลจริงทั้งหมดจาก Reuters AP News Al Jazeera Bloomberg วันที่ 10-11 พฤศจิกายน 2025 ล่าสุดแบบ Real Time ไม่ต้องกลัวงง เล่าแบบภาษาคนธรรมดาไม่มีศัพท์การเมืองเยอะ ฟังจบเข้าใจทั้งภาพใหญ่ และเกมการเมืองข้างใน พร้อมไหมครับ ไปเริ่มกันเลย
เมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าเป็นคืนที่หลายคนรอคอยเลยครับ เพราะหลังจากสหรัฐปิดรัฐบาลมานานเป็นประวัติการณ์ทุกคนอยากรู้ว่ามันจะจบเมื่อไหร่ คนทำงานรัฐจะได้เงินตอนไหน เครื่องบินจะกลับมาบินปกติหรือยัง และก็มีความคืบหน้าครับ สำนักข่าว Reuters วันที่ 10 พฤศจิกายน 2025 รายงานว่า วุฒิสภาสหรัฐ ลงมติผ่านร่างกฎหมายเพื่อยุติชัตดาวน์คะแนน 60-40 พูดง่ายๆ คือเสียงส่วนใหญ่เห็นด้วยให้เปิดรัฐบาลกลับมาทำงาน แต่ตรงนี้ยังไม่ใช่บทสรุปครับ เพราะนี่เป็นแค่ด่านแรก หลังวุฒิสภาผ่านร่างกฎหมายจะถูกส่งต่อไปที่ สภาผู้แทนราษฎรหรือ House of Representatives ถ้า House เห็นด้วยด้วย ถึงจะถูกส่งต่อไปที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เพื่อเซ็นอนุมัติ ซึ่งตามระบบการเมืองสหรัฐ ถ้าทรัมป์ไม่เซ็น ประเทศก็ยังค้างไฟเหลืองอยู่ดีครับ เพราะฉะนั้นหลายสำนักข่าวเลยใช้คำว่า ผ่านแล้วแต่ยังไม่จบ สำนักข่าว Al Jazeera วันที่ 11 พฤศจิกายน 2025 พาดหัวไว้ตรงๆเลยว่า วุฒิสภาผ่านร่างกฎหมายเพื่อยุติชัตดาวน์ที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่ยังต้องรอขั้นตอนต่อไป ดังนั้นตอนนี้สถานะคือ ด่านแรกผ่าน วุฒิสภา ด่าน 2กำลังรอสภาผู้แทน ด่าน 3 รอทรัมป์เซ็น
หรือพูดให้เห็นภาพง่ายๆ ตอนนี้สหรัฐอยู่ระหว่างไฟเหลือง ยังไม่ถึงไฟเขียวเต็มตัว แต่ก็ดีกว่าช่วงที่รถทั้งประเทศดับเครื่องอยู่บนถนนครับ หลายคนในอเมริกาโล่งใจขึ้นนิดหนึ่ง แต่ยังไม่ใช่เวลาที่จะประกาศว่าเปิดประเทศแล้ว เพราะทุกอย่างยังรออีก 2 กุญแจสำคัญ
ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า แล้วมันเริ่มยังไง ทำไมประเทศทั้งประเทศถึงปิด คำตอบสั้นๆเลยครับ เพราะการเมืองล้วนๆ พรรครีพับลิกันกับพรรคเดโมแครตตีกันเรื่องงบประมาณประจำปี คือทั้งสองฝ่ายไม่ยอมลงตัวว่าเงินภาษีจะถูกเอาไปใช้อะไรบ้าง ฝั่งทรัมป์กับริพับลิกันต้องการปรับบางงบ โดยเฉพาะงบความมั่นคง งบตรวจคนเข้าเมือง และภาษีบางส่วน แต่ในขณะเดียวกันมีโครงการช่วยเหลือกลุ่มรายได้น้อย หรือสวัสดิการบางอย่าง ถูกตัดหรือถูกลดลง เดโมแครตไม่โอเคครับ เขามองว่าเงินพวกนี้เป็นเส้นเลือดของคนหาเช้ากินค่ำตัดแล้วคนจนเดือดร้อนทันที สุดท้ายสองฝ่ายไม่ยอมกัน งบประมาณผ่านไม่ได้ แล้วในระบบของสหรัฐ ถ้าไม่มีงบในระบบ ระบบราชการหยุด เจ้าหน้าที่หยุด หน่วยงานหยุด เหมือนร้านอาหารไม่มีต้นทุนซื้อวัตถุดิบ ร้านก็เปิดไม่ได้ ผลที่เกิดขึ้นชัดที่สุดคือ พนักงานรัฐกว่า 1 ล้านคนไม่ได้เงินเดือน Reuters และ AP News รายงานช่วง 9-10 พฤศจิกายน 2025 โครงการสวัสดิการอาหารของคนรายได้น้อย ต้องหยุดให้บริการชั่วคราว สนามบินขาดเจ้าหน้าที่ควบคุมการบินทำให้เที่ยวบินสะดุดยกเลิกกันเป็นพันไฟลต์ ธุรกิจที่ต้องพึ่งพารัฐบาล เช่นบริษัทรับเหมา โครงการรัฐ ชะงักพร้อมกันหมด และเพราะสหรัฐคือศูนย์กลางเศรษฐกิจของโลก พอเครื่องยนต์ใหญ่ดับ ตลาดเงินก็ตกใจ ราคาหุ้นบางกลุ่มร่วง ความเชื่อมั่นผู้ลงทุนแกว่งไปมา ต้องบอกว่าชัตดาวน์ครั้งนี้ไม่ใช่ปัญหาระดับประเทศ แต่มันคือปัญหาระดับโลก และนี่คือสาเหตุว่าทำไม พอมีข่าวว่าวุฒิสภาผ่านร่างกฎหมาย ทั้งอเมริการวมถึงโลกทั้งโลกถึงหันมามอง แต่อย่างที่บอกครับ ยังไม่จบ ยังไม่เปิดทันที ยังต้องผ่านอีกหลายด่าน
โอเค หลายคนได้ยินข่าวเมื่อคืนและอาจคิดว่า งั้นก็จบแล้วสิ เปิดประเทศได้สักที แต่ของจริงมันยังไม่ง่ายครับ นี่แค่ด่านแรกเท่านั้น หลังจากวุฒิสภาผ่านร่างกฎหมายด้วยคะแนน 60-40 ตอนนี้ร่างทั้งหมดถูกส่งไปที่สภาผู้แทนราษฎร หรือ House of Representatives ถ้า House ไม่ผ่านทุกอย่างพังกลับไปจุดเดิม แต่ต่อให้ House ผ่าน ก็ยังมีอีกด่านสำคัญคือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ต้องเซ็น เพราะในระบบสหรัฐถ้าประธานาธิบดีไม่เซ็น ประเทศก็ยังคงปิดอยู่ดี ระบบยังคงค้าง เงินยังไม่ออก กรมราชการยังไม่เดิน ซึ่งนี่คือประเด็นที่สำคัญมาก เพราะตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนว่าทรัมป์จะเซ็นเมื่อไหร่ แล้วถ้าทั้งหมดผ่านจริงจะกลับมาเปิดทันทีไหม
คำตอบคือ ก็ยัง แม้รัฐบาลเปิดงบบางส่วนจะยังไม่กลับคืนทันที โดยเฉพาะเงินสวัสดิการกับงบสาธารณสุข รวมถึงเงินเดือนย้อนหลังต้องใช้เวลาเคลียร์ สำนักข่าว Al Jazeera วันที่ 11 พฤศจิกายน 2025 เขียนไว้ชัดมากว่า Senate ผ่านแล้วแต่การเปิดรัฐบาลยังต้องรออีก 2 ขั้นตอนใหญ่ คือ House บวกลายเซ็นทรัมป์ ฉะนั้นภาพใหญ่ตอนนี้คือ อเมริกาอยู่ในช่วงกำลังแก้แต่ยังแก้ไม่เสร็จ แต่ดราม่าคืออะไร หลายคนคิดว่าเดโมแครตควรดีใจ เพราะร่างนี้ช่วยเปิดประเทศ แต่ไม่ใช่แบบนั้นครับ The Guardian วันที่ 10 พฤศจิกายน 2025 รายงานว่า ภายในพรรคเดโมแครตกำลังแตกกันหนัก เพราะร่างนี้ไม่รวมมาตรการสวัสดิการสุขภาพที่พวกเขาเรียกร้อง พูดง่ายๆ คือฝ่ายหนึ่งมองว่าเปิดรัฐบาลก่อนช่วยประชาชนก่อน อีกฝ่ายมองว่าไม่ควรยอมเพราะนี่เป็นช่องให้ทรัมป์ชนะเกมการเมือง มีรายงานว่ามีสมาชิกบางคนถึงขั้นเรียกร้องให้ผู้นำพรรคลงจากตำแหน่ง คือการผ่านร่างนี้ไม่ได้ทำให้ประเทศสงบ แต่ทำให้การเมืองตึงขึ้นอีกด้วยซ้ำในมุมผมนี่เหมือนดีลจำเป็นมากกว่าชัยชนะ วุฒิสภาไม่ใช่ไม่อยากต่อสู้ แต่ระบบมันเริ่มเสียหายจนประชาชนเดือดร้อนหนัก สนามบินล่ม คนทำงานรัฐไม่มีเงิน เศรษฐกิจเริ่มหายใจติดขัด ถ้าไม่ขยับประเทศจะเจ็บกว่านี้ แต่ถึงร่างนี้จะผ่านแล้ว มันไม่ได้แก้ปัญหาที่แท้จริง เพราะรากของปัญหาคือการเมืองที่ไม่ยอมลงตัวกันเลย และนักวิเคราะห์หลายคนในสหรัฐมองว่า นี่อาจเป็นแค่พักรบชั่วคราว ไม่ใช่จุดดัน พอถ้า House ไม่ผ่าน หรือถ้าทรัมป์ใช้สิทธิ์คว่ำร่าง ชัตดาวน์รอบใหม่อาจเกิดอีกในไม่กี่สัปดาห์ ดังนั้นถึงจะมีข่าวดีเมื่อคืน แต่คำว่าสหรัฐเปิดประเทศแล้ว ยังพูดได้ไม่เต็มปาก เราต้องรอดูอีกสองด่านใหญ่ และอาจมีเกมการเมืองซ่อนอยู่ข้างหลัง
มาถึงจุดที่คนอเมริกันอยากรู้ที่สุด แล้วงานจะกลับมาไหม ได้เงินย้อนหลังเมื่อไหร่ ชีวิตจะกลับมาปกติสักทีหรือยัง เมื่อคืน Reuters วันที่ 10 พฤศจิกายน 2025 รายงานตรงกันว่า ถ้าร่างนี้ผ่านครบทั้ง 3 ขั้นตอน วุฒิสภา สภาล่าง ทรัมป์เซ็น สิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นอย่างแรกคือ พนักงานรัฐจะได้เงินเดือนย้อนหลัง หน่วยงานรัฐบาลกลางจะกลับมาเปิดทำงาน โครงการสวัสดิการต่างๆ จะกลับมาดำเนินการใหม่ เช่น เงินช่วยเหลือด้านอาหาร ประกันสุขภาพบางส่วน การเบิกจ่ายงบประมาณจะไหลกลับเข้าสู่ระบบ ถ้าให้เห็นภาพง่ายๆ มันเหมือนเครื่องยนต์ใหญ่ที่ดับไปหลายสัปดาห์และกำลังจะสตาร์ทใหม่ แต่ข่าวดีตรงนี้ยังมีข่าวไม่ดีตามมาด้วย ปัญหาใหญ่ที่สุดตอนนี้คือ สนามบินสหรัฐ ถึงแม้รัฐบาลจะกลับมาเปิด แต่อุตสาหกรรมการบินยังพังหนักและฟื้นตัวไม่ทันที AP News วันที่ 11 พฤศจิกายน 2025 รายงานว่า FAA
ลดจำนวนเที่ยวบินใน 40 สนามบินหลักทั่วประเทศ เหตุผลเดียวเลยครับ ขาดเจ้าหน้าที่ควบคุมการบิน หรือ Air Traffic Controllers หลายคนไม่ได้รับเงินเดือน บางคนลาป่วย บางคนไม่มาทำงาน เพราะไม่มีเงินเดินทาง ไม่มีเงินใช้ชีวิต มันเลยส่งผลขั้นร้ายแรงคือ เที่ยวบินลดลง คิวเครื่องขึ้นลงแน่น ความปลอดภัยต้องถูกควบคุมมากขึ้น ทุกอย่างเลยช้าลงหมด และนี่คือแค่จุดเริ่มต้น AP News วันที่ 10 พฤศจิกายน 2025 รายงานเพิ่มว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เที่ยวบินถูกยกเลิกไปแล้วมากกว่า 2,500 เที่ยว 2,500 เที่ยวในไม่กี่วัน ตัวเลขนี้ใหญ่มากนะครับสำหรับระบบการบินของสหรัฐ สิ่งที่คนไม่รู้กันคือ แม้ร่างกฎหมายจะผ่านครบ สนามบินไม่ได้กลับมาปกติทันที กว่าจะเรียกเจ้าหน้าที่กลับมา กว่าจะจัดตารางใหม่ กว่าจะเคลียร์คิวเครื่องบิน กว่าจะทำระบบความปลอดภัยให้เต็ม บางบริษัทบินประเมินว่าอาจใช้เวลาอีกเป็นสัปดาห์ หรืออาจยาวเป็นเดือน ผู้โดยสารยังต้องเจอ Flight Delay Flight เลื่อน Flight ยกเลิก ต่อเครื่องไม่ได้ กระเป๋าล่าช้า และที่แย่ที่สุดคือ ค่าใช้จ่ายบานปลายทั้งสายการบินและผู้โดยสาร นี่คือเหตุผลว่าทำไมแม้ข่าวจะดูดี แต่สหรัฐยังไม่กลับสู่ปกติ แล้วภาคอื่นล่ะ เปิดหรือยัง ราชการส่วนใหญ่ เปิด แต่จะกลับมาทำงานเต็มทีมต้องใช้เวลานิดหนึ่ง โรงพยาบาลรัฐ เปิด แต่บางพื้นที่ขาดบุคลากรและงบดำเนินการ สวัสดิการรัฐกลับมาจ่าย แต่คนที่ยังไม่ได้รับเงินย้อนหลัง อาจจะต้องรอคิว ธุรกิจที่พึ่งโครงการรัฐ เริ่มขยับ แต่หลายสัญญายังต้องอนุมัติใหม่ สรุปแบบภาษาตรงๆ แม้รัฐบาลจะเปิดไฟแล้ว แต่ระบบประเทศยังไม่ติดเครื่องสมบูรณ์ มันเหมือนคอมพิวเตอร์ที่เพิ่งรีสตาร์ท มันต้องค่อยๆโหลด ไม่ได้เปิดปุ๊บ พร้อมใช้ทันที และสิ่งที่คนอเมริกันเจอแน่ ๆ ในระยะสั้นคือ เดินทางลำบาก ไฟลต์ล่มเยอะ ระบบราชการช้า ต้องรอเงินย้อนหลัง
เวลาเราพูดคำว่าชัตดาวน์ประเทศ มันไม่ได้หมายถึงแค่หน่วยงานราชการหยุดทำงาน แต่คือชีวิตของคนจริง ๆ ที่โดนเต็ม ๆ และคนที่เจ็บหนักที่สุดในเหตุการณ์นี้ ไม่ใช่นักการเมืองครับ แต่คือประชาชนธรรมดา
กลุ่มแรก ครอบครัวรายได้น้อย คนอเมริกันจำนวนมากอยู่กับโครงการสวัสดิการอาหารของรัฐบาลที่ชื่อว่า SNAP เหมือนบัตรสวัสดิการของบ้านเรา พอชัตดาวน์เงินสนับสนุนหยุดจ่าย หลายครอบครัวไม่มีเงินซื้อของกิน บางรัฐต้องพึ่งองค์กรการกุศลให้แจกอาหาร คือมันไม่ใช่เรื่องการเมืองอีกต่อไป มันคือเรื่องอาหารมื้อเย็นของเด็กหลายล้านคน กลุ่มที่ 2 พนักงานรัฐ หลายคนไม่ได้รับเงินมานาน 3-4 สัปดาห์ บางคนไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้าน บางคนต้องกู้เงิน บางคนต้องขับ Uber หารายได้เสริม มีรายงานจากสื่อท้องถิ่นหลายแห่ง ว่ามีพนักงานรัฐบางคน ต้องไปเข้าคิวธนาคารอาหาร food bank เพื่อขอความช่วยเหลือ นี่คือภาพจริงที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ตัวเลขบนกระดาษ กลุ่มที่ 3 สายการบิน โรงแรมการท่องเที่ยว ช่วงนี้เป็นฤดูการท่องเที่ยวในอเมริกา คนลางานกลับบ้าน ธุรกิจโรงแรม ร้านอาหาร สนามบิน ควรจะทำกำไร แต่กลายกันว่า เที่ยวบินถูกยกเลิกเป็นพันเที่ยว คนเดินทางไม่ได้ โรงแรมว่างร้านอาหารว่าง ความเสียหายเป็นลูกโซ่ทั้งระบบ กลุ่มที่ 4 คนที่ต้องเดินทางช่วงวันหยุด คนหลายล้านคนจองตั๋วกลับบ้านเยี่ยมครอบครัว แต่ flight หาย delay ยกเลิก คนแก่ต้องนั่งค้างสนามบิน บางคนตกเครื่องต่อเครื่องไม่ได้ ชีวิตจริงคือวุ่นวายมาก มุมเศรษฐกิจใหญ่ Bloomberg วันที่ 10 พฤศจิกายน 2025 รายงานว่า ตลาดหุ้นสหรัฐเริ่มขยับขึ้นเล็กน้อย เพราะนักลงทุนหวังว่ารัฐบาลจะเปิด แต่ที่น่าสนใจคือ Bloomberg เขียนคำหนึ่งไว้ ตลาดยังกลัวความเสี่ยงของชัตดาวน์รอบใหม่ แปลว่าแม้จะมีสัญญาณดี แต่ความเสียหายครั้งนี้ทำให้นักลงทุนไม่มั่นใจ เพราะถ้าเกมการเมืองระเบิดอีกครั้ง ทุกอย่างจะกลับไปวุ่นเหมือนเดิม สรุปง่ายๆ คนที่เดือดร้อนหนักที่สุดคือ คนจน พนักงานรัฐ ธุรกิจที่ต้องพึ่งการเดินทาง ผู้โดยสารทั่วไป ส่วนคนที่ไม่เดือดร้อนคือใครรู้ไหมครับ คือคนเล่นการเมือง เพราะสุดท้ายไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเขายังได้เงินเดือนทุกเดือน และนี่แหละครับทำไมคนอเมริกันจำนวนมาก โกรธรัฐบาลในครั้งนี้
ในทุกวิกฤตมันจะมีคนที่เสีย แต่ก็มีคนที่ได้เหมือนกันครับ แล้วใครได้ประโยชน์จากการใกล้จะเปิดรัฐบาลครั้งนี้บ้าง กลุ่มแรก ธุรกิจที่พึ่งพางบรัฐ บริษัทรับเหมาโครงการก่อสร้างงานระบบ โครงการไอทีของภาครัฐ ทั้งหมดนี้อยู่ในโหมดหยุดรอระวังชัตดาวน์เพราะถ้างบไม่ออก งานไม่เดิน พนักงานไม่ได้ลงไซต์ เงินไม่ไหลเข้าเศรษฐกิจท้องถิ่นแต่ตอนนี้ถ้าร่างผ่านครบ โครงการทั้งหมดจะ restart บริษัทเหล่านี้จะได้เงินและจ้างงานกลับมา คนในวงการนี้รอข่าวนี้กันทั้งประเทศครับ
กลุ่มที่ 2 ตลาดหุ้นสหรัฐ Bloomberg วันที่ 10 พฤศจิกายน 2025 รายงานว่า ทันทีที่มีสัญญาณว่าวุฒิสภาผ่านร่าง ตลาดหุ้นก็เริ่มฟื้น เพราะนักลงทุนมองว่าประเทศจะกลับมาหายใจ งบจะกลับเข้าสู่ระบบ ผู้บริโภคกลับมาจับจ่าย เศรษฐกิจอาจฟื้นในไตรมาสต่อไป แต่ตลาดยังไม่ดีใจเต็มที่นะครับ นักวิเคราะห์ยังเขียนชัดว่านักลงทุนกลัวชัตดาวน์รอบใหม่ เพราะนี่อาจเป็นแค่ดีลชั่วคราว ไม่ใช่จุดจบปัญหา กลุ่มที่ 3 การเมืองระหว่างประเทศ คนที่ได้ประโยชน์แบบเงียบๆ คืออินเดีย Reuters วันที่ 10 พฤศจิกายน 2025 รายงานว่า โดนัลด์ ทรัมป์ให้สัมภาษณ์ว่า US กำลังใกล้บรรลุข้อตกลงการค้าใหม่กับอินเดีย นี่ไม่ใช่ดีลธรรมดา เพราะอินเดียเป็นหนึ่งในคู่ค้ารายใหญ่ของสหรัฐ และดีลนี้อาจเกี่ยวกับพลังงาน เทคโนโลยี การลงทุนในอุตสาหกรรมอเมริกัน บางนักวิเคราะห์มองว่านี่คือดีลแลกเปลี่ยนทางการเมือง พูดง่ายๆ คือ ปิดเกมชัตดาวน์ในประเทศ แล้วเปิดดีลการค้ากับต่างประเทศ เพื่อเรียกคะแนนความเชื่อมั่นกลับมา มันเป็นการผูกเกมการเมืองบวกเศรษฐกิจในจังหวะเดียวกัน แล้วอเมริกันได้อะไร ถ้าร่างผ่านครบ งานกลับมา เงินเดือนออก โครงการรัฐเดิน ตลาดไม่พัง ต่างประเทศเริ่มมั่นใจสหรัฐอีกครั้ง แต่คำถามคือ ทั้งหมดนี้จะยืนได้นานแค่ไหน หรือเป็นแค่การประคองสถานการณ์ชั่วคราว นี่คือสิ่งที่นักวิเคราะห์กำลังจับตา
ตอนนี้เรามาถึงคำถามใหญ่ที่สุดของประเทศแล้วครับ ทรัมป์จะเซ็นไหม เมื่อไหร่ แล้วมีอะไรแลกเปล่า เพราะในทางกฎหมาย ถึงวุฒิสภาจะผ่าน แต่ถ้าสภาผู้แทนไม่ผ่าน หรือถ้าทรัมป์ไม่เซ็น ทุกอย่างกลับไปจุดเดิมทันที ถ้าทรัมป์เซ็น ประเทศเปิด หน่วยงานรัฐกลับมา พนักงานได้เงิน สนามบินเริ่มแก้ปัญหา เศรษฐกิจกลับมาหายใจ คือชีวิตคนอเมริกันจะดีขึ้นทันที ถ้าทรัมป์เงียบหรือดองไว้ ประเทศยังค้าง เงินไม่เข้า หน่วยงานไม่เปิด เจ้าหน้าที่ไม่กลับ สนามบินไม่มีคนควบคุม แม้ร่างจะผ่านวุฒิสภา แต่ระบบยังดับเครื่องต่อไป อีกนิดเดียวจะถึงเส้นชัย แต่ยังเข้าเส้นไม่ได้ ถ้าสภาผู้แทนไม่ผ่าน อันนี้คือโหมดนรก ทุกอย่างกลับไปเท่าก่อนลงมติ ชัตดาวน์ยาวขึ้น ความเสียหายหนักกว่าเดิม เศรษฐีนักลงทุนธุรกิจจะหนีไปประเทศอื่น และที่น่ากลัวที่สุดคือ ความเชื่อมั่นของโลกต่อสหรัฐจะหายไป
แล้วทรัมป์คิดอะไร นี่คือจุดที่นักวิเคราะห์สนใจที่สุด หลายสำนักข่าวทั้ง Reuters Bloomberg Guardian วิเคราะห์ตรงกันว่า นี่อาจไม่ใช่การแก้ปัญหาถาวร แต่มันคือดีลชั่วคราว พูดง่ายๆคือ ปะรอยรั่วไม่ได้ซ่อมเรือจริง เพราะปัญหามันไม่ใช่เงิน มันคือการเมือง ถ้าความขัดแย้งยังอยู่ ชัตดาวน์รอบใหม่ก็เกิดได้อีก บางนักวิเคราะห์ใช้คำแรงๆเลยว่า ชัตดาวน์2 เดือนหน้าก็มีโอกาสเกิด ทำไมต้องแลก นักวิเคราะห์เชื่อว่าทรัมป์อาจรอให้ร่างนี้ถูกใช้เป็นเครื่องต่อรอง ต่อรองงบความมั่นคง ต่อรองงบตรวจคนเข้าเมือง หรือแม้แต่เอาไปใช้ต่อรองกับดีลการค้าต่างประเทศ เหมือนดีลกับอินเดีย ที่รอยเตอร์รายงานไว้ก่อนหน้านี้ เพราะถ้าเขายอมเซ็นเร็วเกินไป ตัวเองก็ไม่มี leverage ในการเจรจา แต่ถ้าเซ็นช้าเกินไป คนทั้งประเทศจะลุกฮือ ตอนนี้เขากำลังเล่นเกมเวลา ความคิดเห็นแบบเข้าใจง่าย นี่คือภาพสะท้อนของสหรัฐยุคใหม่ แม้จะเป็นประเทศมหาอำนาจ เทคโนโลยีล้ำที่สุด เศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลก แต่การเมืองภายในปั่นป่วนหนักที่สุดในหลายปี พรรคไม่ยอมกัน นโยบายไม่ลงตัว ประชาชนเดือดร้อน ตลาดเริ่มกลัว พันธมิตรต่างชาติเริ่มกังวล นี่คือสิ่งที่ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดกับประเทศอันดับหนึ่งของโลก และนี่แหละครับคือเหตุผลที่แม้จะมีข่าวดีเมื่อคืน แต่ยังไม่มีใครกล้าพูดว่า สหรัฐรอดแล้ว เรายังต้องจับตาอีก2ขั้นตอน และถ้าเกมการเมืองพังเมื่อไหร่ ทุกอย่างจะวนกลับมาใหม่
มาดูผลกระทบใหญ่ระดับโลกกันบ้างครับ เพราะเวลาสหรัฐสะดุด โลกก็สะดุดด้วย หลายคนเข้าใจว่าชัตดาวน์เป็นเรื่องภายในประเทศ แต่ในความเป็นจริงมันเหมือนคนเป็นไข้จนทั้งระบบแผ่วไปหมด ตลาดหุ้นโลกเริ่มฟื้นตัว หลัง Reuters และ Bloomberg วันที่ 10-11 พฤศจิกายน 2025 รายงานข่าวร่างกฎหมายผ่านในวุฒิสภา ทันทีที่ความหวังกลับมา ตลาดหุ้นทั้งสหรัฐและเอเชียบางส่วนเริ่มเด้งขึ้น นักลงทุนมองว่าถ้ารัฐบาลกลับมาเปิด งบประมาณกลับมาจ่าย การใช้จ่ายของประชาชนจะค่อยๆฟื้น แต่ตลาดก็ยังไม่ดีใจเต็มตัว เพราะยังมีความเสี่ยงเรื่องชัตดาวน์รอบสองถ้าภายในสภายังทะเลาะกันไม่จบ พูดง่ายๆ คือ ฟื้นแต่ยังเสียวอยู่ ปัญหาโลจิสติกส์และค่าขนส่ง หลายคนอาจไม่รู้ว่าสินค้าส่วนใหญ่ทั่วโลกต้องผ่านระบบการบินและขนส่งของสหรัฐ ทั้งสินค้าอุตสาหกรรม ชิ้นส่วนเทคโนโลยี อิเล็กทรอนิกส์ ยา อาหารแช่แข็ง พอ FAA ลดเที่ยวบิน 40 สนามบิน พอเที่ยวบินถูกยกเลิกมากกว่า 2,500 เที่ยว AP News วันที่ 10 และ 11 มีนาคม 2025 ค่าขนส่งขึ้นทันที สินค้าช้ากว่าเดิม ค่าระวางแพงกว่าเดิม บริษัททั่วโลกเจอผลกระทบ และถึงรัฐบาลจะเปิด ระบบการบินยังไม่ฟื้นทันที นี่หมายความว่าสินค้าทั่วโลกอาจยังมาช้าในช่วงนี้ นักลงทุนทั่วโลกจับตาสหรัฐ เพราะสหรัฐไม่ใช่แค่ประเทศ แต่เป็นศูนย์กลางการเงินของโลก นักลงทุนกำลังรอดูว่า รัฐบาลสหรัฐจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือไม่ จะมีการอัดฉีดงบประมาณหรือช่วยภาคธุรกิจที่เจ็บหนักจากชัตดาวน์หรือเปล่า ถ้ามีมาตรการกระตุ้น ตลาดเอเชียจะได้อานิสงส์ด้วย รวมถึงไทย แล้วไทยเกี่ยวอะไร จริง ๆ เกี่ยวมากครับ ไทยคือผู้ส่งออกสินค้าไปอเมริกา โดยเฉพาะอาหารทะเล สิ่งทอ อิเล็กทรอนิกส์ ยานยนต์ ชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ ตอนชัตดาวน์หนัก ๆ ยอดสั่งซื้อชะลอ ระบบขนส่งขัดข้อง ธุรกิจไทยหลายเจ้าเริ่มกังวล แต่ตอนนี้ถ้ารัฐบาลสหรัฐกลับมาทำงาน ความต้องการนำเข้าจากไทยจะเริ่มกลับมา เรียกง่าย ๆ คือ คนขายของให้สหรัฐจะหายใจได้ดีขึ้น โดยเฉพาะพ่อค้าไทยส่งออกอาหาร ของสด ของแช่แข็ง ตอนเที่ยวบินน้อยต้นทุนคือพุ่งแรง ถ้าเที่ยวบินเริ่มกลับมา ค่าขนส่งมีโอกาสลดลงในอีกไม่กี่สัปดาห์ สรุปผลกระทบทั่วโลกแบบง่ายๆ ตลาดเริ่มฟื้น ความเชื่อมั่นเริ่มกลับมา ข้อตกลงการค้าระหว่างประเทศเดินหน้า แต่ระบบการบินยังไม่ปกติ ราคาขนส่งยังสูง ความเสี่ยงชัตดาวน์รอบใหม่ยังอยู่ ดังนั้น โลกกำลังค่อยๆ โล่งใจ แต่ยังไม่ถึงขั้นสบายใจเต็ม100%
ภาพใหญ่ของวันนี้แบบเข้าใจง่ายที่สุดนะครับ วุฒิสภาสหรัฐผ่านร่างกฎหมายแล้ว แต่ประเทศยังไม่เปิดทันที ยังต้องรอสภาผู้แทนโหวตอีกรอบ และต้องรอโดนัลด์ทรัมป์เซ็นให้อีกขั้น สนามบินยังวุ่น เที่ยวบินยังถูกยกเลิกเป็นพันเที่ยว ตลาดยังกลัวว่าถ้าเจรจาล้ม จะเกิดชัตดาวน์รอบใหม่ การเมืองในสหรัฐยังตึงเหมือนเดิม พูดง่ายๆก็คือ มีแสงสว่างปลายอุโมงค์แต่ยังเดินไปไม่ถึง คนอเมริกันยังต้องรอดูว่ารัฐบาลจะเปิดจริงหรือเป็นแค่ดีลชั่วคราว และโลกทั้งโลกก็กำลังดูอยู่เหมือนกัน ถ้ามีอัปเดตใหม่ สภาล่างโหวตเมื่อไหร่ ทรัมป์จะเซ็นหรือไม่ หรือสถานการณ์สนามบินดีขึ้นหรือแย่ลง ผมจะรีบนำมาเล่าให้ฟังแบบภาษาคนธรรมดาเหมือนเดิมครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง TANIN Podcast ไว้ด้วย ยิ่งแชร์เยอะ ยิ่งเข้าถึงคนที่อยากรู้ความจริงแบบไม่เวอร์ ไม่ลดทอนข้อมูล เล่าให้เข้าใจง่ายที่สุด แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ